ช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ เราก็ยังคงอยู่กันเป็นวันที่ สี่ กับคุณณัฐณัฐ หิรัญสมบูรณ์ ถ้าบอกแค่ชื่อนี้หลายคนงงนะแต่ถ้าเกิดดูหน้าเขาสิคะ
งง
นี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงของเทดดี้ไอเฟล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยทุกวันนี้คนยังเรียกคุณว่าอะไรเทดดี้ไอเฟล
เรียกว่าเทดดี้ไอเฟลหรือเทดดี้โซคูบ้าง
อ๋อ เออไม่ไปโซคูเขาด้วยอ่ะ
เพราะว่าผมเป็นเบื้องหลังโซคูตั้งแต่แรกนะฮะ
อ๋อ
เขาก็เลยจำภาพเป็นหนึ่งในสมาชิกบางคนก็เรียกว่าเป็นพ่อโจ๊ก
อ่า อ๋อโจ๊กโซคูอืมเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาคุยถึงงานเบื้องหลังของเขา เพราะหลังจากที่ไปเรียนเมืองนอกไปทำปริญญาโท แล้วก็อาจจะใช้ชีวิตกันอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยนะพอกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้มีโอกาสทำงานเบื้องหลัง และที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงได้เข้ามา
ใช่ ก็คุณพ่อก็บอกว่าโทรไปคุณพ่อโทรไปหาอาอ้องสุรศรี
อ๋อ
อิทธิกุลซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณพ่อตั้งแต่เมืองนอก
อ่าอ่า เพื่อนรุ่นน้องอ่ะฮะ
เพื่อนรุ่นน้องนะครับ
ค่ะ
อาอ้องก็เลยแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ โดยผ่านขั้นตอนในการคุยหลายๆคน
อืม
จนกระทั่งไปถึงพี่เต๋อ
อืม
เรวัตพุทธินันท์นะครับ ซึ่งคืนนั้นก่อนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยผมนอนไม่หลับเลย
คุณนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
จะได้เจอพี่เต๋อยังไม่เคยเจอพี่เต๋อมาเลย
ไม่เคยเลย
อ่า
เขาเป็นแบบบุคคลที่ผมเคารพนับถือแล้วก็เป็น legend
ใช่ใช่ ถือว่าเป็นเอ่อผู้ใหญ่ในวงการดนตรี
เป็นบุคคลที่
อืม
สุดยอด
เป็นเป็นคุณครูของทุกๆคนเลยเป็นไอดอลของทุกๆคน
ครับ ผมก็เลยกลัวมากเลย ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
กลัวสัมภาษณ์แล้วไม่ผ่าน ก็เลยได้พูดคุยกับพี่เต๋อสองชั่วโมงกว่า พี่เต๋อก็คุยเรื่องดนตรีเรื่องอะไรโอ้ยคุยกันถูกคอมากเลย
อืมอืม
ผมก็ดีใจมากแล้วก็
แล้วเขารู้จักคุณไหมเขารู้ไหมว่าคุณเคยทำอัลบั้มมาก่อน
เขา เขา เขารู้จักวงไอเฟลด้วย
อ๋อแล้วเขาจำคุณได้ป่ะ
จำได้
อืม
พี่เต๋อรู้จักนะวงไอเฟลเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เราดีใจมากแบบ
อ๋อ
กลับไปก็นอนไม่หลับอีกคืนหนึ่งก็เลยนอนไม่
อืมไอ้สองคืนเลยไม่หลับเลยสองคืน
ก็เลยไม่ได้นอนสองคืนเลย
เลยไม่นอนสองคืนเลยอืม
ก็เลยแบบ
พอวันที่สามหลับตั้งแต่เช้าไปถึงวันรุ่งขึ้นเลย
อืมก็เลยตื่นเต้นแล้วก็
ค่ะ
ในที่สุดเขาก็พี่เต๋อเขาก็ตอบรับที่จะให้เข้ามาทำงาน
อืมอืม
เป็นผู้คัดเลือกศิลปิน
เป็นผู้คัดเลือกด้วยแล้วทำร่วมกับใครยังไงฮะ
ฮะ ก็ตอนนั้นก็มีทีมงานอยู่บ้างแล้วนะฮะมีมีพี่ลายวงเชอร์
ค่ะ อ๋อลายวงเชอลายที่อยู่กับที่เขียนเพลงเต๋าอะเหรออ่า
มีพี่ ครับ แล้วก็มีพี่เต๋า
เต๋าพาราดอน
พี่เต๋าที่คุมร้องพี่เบิร์ด
เต๋าพาราดอนฮะ
เต๋าพลดอนเพ็งสิริ
อืมอืมอืม
ซึ่งอยู่วงคนกันเอง
อืมคนกันเอง
ครับ ตอนตอนนั้นก็มีทีมอยู่บ้างแล้วนะฮะ แล้วก็ผมก็เข้าไปเป็นเหมือนเป็นหัวหน้า พอเราจบจบด้านนี้มาอะไรเงี้ยก็ได้รับความไว้วางใจให้ให้มาดูแลแผนกคัดเลือกศิลปิน
อืม อืมอืม
นะครับ แล้วก็ตอนหลังก็มีคุณปังประกาศิษย์มาร่วม
อ๋อโอเคมาร่วมคัดเลือกด้วย
มาร่วมคัดเลือกด้วย
โอ้โห ถูกคอกันเลยสิ
คุณปังนี่เขาเขาเก่งนะเขาคัด Big Ass มานะ อะไรเงี้ยจริง
ตอนแรกคัดมานี่ชอบชื่อก่อนแบบ Big Ass แล้วมาเป็นผู้ชายอ๋อ
อ๋อ นะฮะ แล้วก็ ทีมเราก็ทำงานเหมือนเหมือนเป็นทีมนะฮะ
อืม
ผมจะไม่เอาเครดิตเข้ามาว่าผมเป็นคนคัดคนเดียว
อืมอืม
นะฮะก็จะมีคนช่วยๆกัน ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็เป็นองค์กรที่ทำ screen test ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็คัดเลือกมีตอนนั้นก็มีปีเตอร์ครอปเดเรนเดล
ปีเตอร์คอป
มีเลียวพุทธ
ลีโอพุทธ
มีปนัดดาเรืองวุฒิ
โอ้ปนัดดาเรืองวุฒิ
ใช่ครับแล้วก็มี คูณสามซุปเปอร์แก๊ง
คูณสามซูเปอร์แก๊งแพรวแอนอ่า
มีมีแพรวกับแอน แล้วก็เกตแก๊งนะครับแล้วก็ มี จักหญิง W มีตองพักละไมนิโคเทริโอ
อืม อืมอืมโอ้ก็แต่ละเบอร์ก็เด่นๆทั้งนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเต็ม ก็ ก็ใช้ได้อยู่ก็
อืม
มี
แต่ไม่เคยไม่คิดที่อยากจะทำอัลบั้มเองแล้วเหรอหรือว่าไงคะ
ก็คิดอยู่ลึกๆแต่ว่าตอนนั้นเป็นการสนุกกับงานเบื้องหลัง
อ่าอืม
นะครับแล้วก็สนุกกับการปั้นคนอะไรเงี้ยก็ไม่เชิงปั้นหรอกครับเพราะว่าเราเป็นคนแค่คัดเลือกอะ
อืมอืม
คัดเลือกเสร็จแล้วเขาก็จะมีทีมงานโปรโมเตอร์ มีครีเอทีฟมีโปรดิวเซอร์
อืมคอยอ่ามาคอยสนับสนุนคอยดูแลกันอีกทีนึง
ที่ สนับสนุน ซึ่งทีมงานของแกรมมี่เนี่ยเป็นทีมงานมืออาชีพ
อืม
เพลงก็จะดีการโปรโมชั่นก็จะดี คอนเซปต์ก็จะดีทุกอย่างเนี่ยเกื้อหนุนกันไปให้
อืม อืม
ส่งเสริมศิลปินหมดเลยนะครับ
แล้วตอนนั้นที่ที่ที่แจ็คแนะนำเป็นเบอร์แรกๆเลยมีใครบ้างเออไม่ใช่แจ็คเลยเท็ดดี้มาแล้วเมื่อกี้พูดถึงแจ็คโซคูเลยแจ็คเลย
เท็ดดี้เท็ดดี้ โจ๊ก
เออโจ๊กโจ๊กแจ็คเออโจ๊กโซคูแล้วก็แจ็คไอเฟลเห็นไหมดิฉันก็เลยแจ็คไปเลย
ฮะ แจ็คไอเฟล จะวนอยู่อย่างเงี้ย
วนอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมโจ๊กแจ็คแจ็คโจ๊ก
แจ็คกับโจ๊ก
อ่ะเท็ดดี้คัดเลือกเลยอะใครบ้าง
ที่ผมคัดเลือกเลยเหรอ จริงๆแล้วก็ช่วยกันนะ ก็หมายถึงว่าสมมติว่าเราไปโรงเรียนครูอ้วนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ครูอ้วนมณีนุชอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไปด้วยกันนี่แหละ
อ๋อคือพาไปฝึกร้องกันเป็นแก๊งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ก็คือเราทีมงานเราไปหมดเลย
อ๋อไปเลือกจากโรงเรียนของเขา
ไปเลือกอ่ะคนนี้คนนั้นแล้วก็ค่อยๆปีเตอร์ครอปนี่จริงๆเขาอยู่เทสอยู่แล้ว
อ่ะแล้วอย่างปีเตอร์คอปนี่ไปเจอมาจากไหนอะ
ในในในสมัยเดิมเป็นบอยแบนด์
อ๋อ เออเออเออคุณก็ดึงออกมาเป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ ดึงออกมาคุณเต๋าก็บอกเฮ้ยทำไมเราไม่ดึงคนนี้ออกมา แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไปให้พี่เต๋อดูพี่เต๋อก็โอ้โหดังแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
พี่เต๋อเขาตาเขาจะคมมาก
อืม
เขาจะบอกเนี่ย ดังระเบิดแน่นอน
อืม
เขาเป็นคนคัดเลือกเป็นคนเกือบสุดท้ายเลยด้วยนะฮะ
อืม
มีที่พี่เต๋อคัดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น วงฟลายอย่างเงี้ย
โอ้
วงฟลายนี่บอกดังแน่นอนเหมือนกัน
อืม
ก็ดังระเบิดระเบ้อนะฮะ
อืมอืมอืม
ในช่วงอันนั้นก็เป็นช่วงของทีมที่
ค่ะ
ที่เราทำในช่วงนั้น
อืมอืม
มีวงไทม์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็มีที่เราทำก็เยอะนะฮะแล้วก็ขอให้เครดิตตรงนี้กับทีมงานทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกทำงานเป็นทีม
ทำเป็นทีมครับพี่เต๋าก็ช่วยได้เยอะเพราะว่า
อืม อ่าพี่เต๋าเขาก็เต๋าเขาก็ดูเรื่องเสียงร้องใช่ไหมเส้นเสียง
ใช่อย่างอย่างปนัดดาเนี่ย ผมก็เฮ้ยเสียงเขาดีนะแต่ว่าพี่เต๋าอ่ะเป็นคน
อืม
confirm
อืม
ว่าคนเนี้ย เสียงเพราะมากอย่างเงี้ย
อืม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 
คือ confirm อีกทีเพราะเราบางทีอาจจะฟังต้องมีคนช่วยกันดูอีกทีใช่ไหมแล้วก็
อืม อืมอืม อ่ะแล้วอย่างวงโซคูที่เท็ดดี้เข้าไปดูแลเข้าไปช่วยอยู่เบื้องหลังเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานงานนี้ด้วย
ใช่ หนึ่งในหนึ่งในงานก็มีมีฮิวโก้ด้วยสิบล้อ
อืม อ๋อฮิวโก้อ่า
ตอนหลังเนี่ยผมก็จะมีผมเริ่มโฟกัสนะฮะ เริ่มโฟกัสชัดเจนขึ้นว่าเป็นผู้จัดการเลย
อืม
ก็คือดูแลฮิวโก้
อืมฮิวโก้
ดูแล Power Pat
Power Pat อ๋อ
นะครับ ดูแลโซคู
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยต่างๆโซคูนี่ผมดูตั้งแต่
อืมอืม
คัดวันแรกเลยนะฮะแล้วก็ เหมือนว่าเป็น คุณพ่อคุณแม่ของของน้องๆเนี่ยตอนนั้นเขาเด็กมาก
ก็ฝาก อ๋ออ๋ออ๋อ
น้องๆเนี่ยน้องมือกลองกับมือเบสนี่อายุสิบสองเองอ่ะ
โอ้
อืมตอนนั้นนะฮะก็เลยฝากไว้ให้ดูแลดีๆเราก็ยังดูถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็กำลังกำลังทำ
อ๋อจำได้ที่เขามาที่เราแล้วเขาอายุน้อยสุดเนี่ยเอออืมอืม
ใช่ครับ อายุน้อยมาก
แล้วนอกจากนอกจากเท็ดดี้เองจะดูแลเรื่องของเอ่อนักร้องศิลปินแล้วเห็นบอกว่าบางทีก็ไปเล่นให้เขาด้วยใช่ไหม
เล่นฮะหลัง
เล่น backup ให้เขาด้วย
เล่นด้วยเล่นด้วย
อืมเล่นให้ใครบ้างคะเช่น
ผมเล่นให้เสกโลโซ
อืม
ในช่วง ตั้งแต่อัลบั้ม Black and White ก็เริ่มขึ้นไปแจม
Black and White นี่คือชุดหลังๆแล้วฮะ
ก็ ก็ชุดชุดประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
สี่ห้าหก ปีที่แล้วนี้นะ
อืม
ก็เริ่มขึ้นไปแจมแล้วก็
ของคุณเสกโลโซนี่คุณเล่นให้ใครตอนนั้นตอนนั้นเสกแยกจากโลโซแล้วใช่ไหม
แยกแล้วครับ
แยกแล้วอ่า
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะผมเคยแจมกับเสก
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่สมัย
แจมอะไร
แจมคีย์บอร์ดนี่แหละ
อ๋อโอเค
แจม
แจมคีย์บอร์ด
แจมคีย์บอร์ดตั้งแต่ชุดแรก
แจมคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะ
ตั้งแต่งานแต่งงาน
อ่า
ของคุณกลอย พี่กลอย
พี่ก๋อยกับพี่นุชเหรออ๋อ
ใช่ โลโซเล่นนะฮะวันนั้นอะ
อ๋อ
แล้วผมก็เล่นคีย์บอร์ด
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เสกกับใหญ่กับรัฐนี่เขาบอกโอ้พี่เทดดี้เนี่ยคือมือคีย์บอร์ดของโลโซเลยนะ
เดี๋ยวก่อนตอนนั้น เสกกับใหญ่กับรัฐตอนนั้นยังไม่แยกกันเหรอ
ตอนนั้นยังไม่แยกชุดชุดแรกเพิ่งออก
อ๋อยังเป็นอ๋อโอเคโอเค
ก็เริ่มแจมตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่า
อืม
ก็ห่างไปพักหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอเสกเขาออกเดี่ยว เขาก็
คุณก็ไป backup ให้เขาเลย
พี่เทดดี้อ่าไม่เขาก็เรียกไปเป็นบางงาน
อืม
พวกงานใหญ่ๆงานอย่างงานสิบสองปีใจสั่งมา
อืมอืม
ที่ Impact เนี้ย ก็อันนั้นเป็นเล่นเป็นเล่นเลยเป็นเรื่องเป็นราว
อืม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 
แล้วก็ไปอัด เปียโนบ้าง ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงจ๋าเพลงอะไรต่างๆเพลงหน้าแตกอะไรเงี้ยต่างๆในช่วงยุคหลังแล้วก็ชุดล่าสุดเนี่ย
อืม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  อืมอืมอืม
ผมก็ได้บันทึกเสียงหมดทุกเพลงชุด Love Song
ของเสกอะเหรออ๋อแล้วนอกจากเสกแล้วมีใครอีก
ก็มีพิติกชิโร่
ติ๊กชิโร่
พิติกชิโร่เนี่ยจะมีวง backup อยู่สองวง
ค่ะ
ก็จะมีวง ที่ชื่อฟิโลโมน
ฟิลโมน
ซึ่งซึ่งกำลังจะออกเทปกับแกรมมี่
คุ้นคุ้นแฮะฟิลโมน
อย่าง <laughs> อย่าง
เออคุณ
เป็นเด็กหน้าใหม่
เหรอ
ครับแต่ชื่ออาจ
อ๋อจะไปคุ้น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 กับอันอะของปีเตอร์คอปอะของปีเตอร์คอปชื่ออะไรนะ
จะคล้ายๆ เอออันนั้นมัน Forgotten
ใช่อันหลังต่างจาก Forgotten มีอีก
อ๋อมีอีกเหรอ
เออ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะต่อต่อต่อแล้วไงอีก
ครับ ก็วงไอเฟลก็จะเป็น backup สลับ
อืม
วงไอเฟลเนี่ยแหละฮะ
อืมอืมอืม
ปัจจุบันนี้ยังเล่นกับพี่ติ๊กแล้วก็วงไอเฟลก็เหมือนกับว่าอยู่ในกลุ่มก้อนของพี่ติ๊กที่ชื่อ White Hand
อื มงั้นแสดงว่าทุกวันเนี้ยคุณก็ยังเล่น backup อยู่แล้วก็ยังมีสมาชิกเก่าของไอเฟลมาร่วมเล่นด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าในขณะเดียวกันยังทำงานคัดเลือกศิลปินอยู่ไหม
ผมก็ ตอนนี้ไม่คัดเลือกศิลปินแล้วฮะตอนนี้ผมดูแลเป็นวงแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ดูแลโซคู
เออโซคูลแล้วใครอีก
แล้วก็จะมีดูแลฟิโลโมน
ฟิลโมนอ่า
ครับผม
อืม
ก็จะเริ่มโฟกัสเป็น เน้นไปเลยแล้วไอเฟลเองก็กำลังทำซิงเกิลใช่ไหมฮะ
อืม อืมกำลังทำอยู่ด้วย
กำลังทำอยู่ด้วย
อ๋อ
รวมทั้งผมเองด้วย
แล้วใครร้องคราวนี้เป็นคุณ
ก็ ก็จะมีแจ็คด้วยแล้วก็ผมด้วย
อ๋อแจ็คก็กลับเข้ามา
ใช่ครับ
อ๋อ
คือผมก็จะเนี่ยอยู่ใน
อืมอืม
เขาเรียกว่าแวดวง
ก็ ยังแวดวงของดนตรีอยู่เบื้องหน้าบ้างเบื้องหลังบ้างสลับกันไปอืมอืม
ครับ ครับ ก็ไอเฟลก็จะมีซิงเกิลแน่นอนของปีเนี่ยสองห้าห้าห้าเนี่ยนะฮะจะมีแน่นอน
อืม อืมอืม อะไรแล้วแล้วคุณเท็ดดี้ทำอย่างอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับดนตรีเลย
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับดนตรีเลย
ละละละครหนังภาพยนตร์ละครเวทีอะไรได้ไหม
มีมี ผมก็เล่นละครมาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าเรือโดมอีกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ผมก็เล่นละครกันตนาตอนนั้น
อ๋อ
พี่สองวจี
คุณวจี
เป็นพี่สาวของเพื่อนผมชื่อสามเผ่าเทพอัตไกรวรธี
อืม
ก็ชวนคือผมไม่ได้คือเขาไม่เชิงชวนผมไปขอเขาแบบว่าผมอยากจะเล่นละคร
อืม อยากเลยเออแล้ว
เพราะว่าผมอยากจะออกเทปผมไม่รู้เริ่มยังไง
เออเออก็คือนี่แสดงว่ามองการตลาดเป็นนะออกเทปยังไม่ออกเทปให้คนได้เห็นเราก่อน
เนี่ยก็เลยไปเล่น ไปไปเล่นละครก่อน
<laughs> โอ้โห
ก็ไปเล่นมาตั้งหลายเรื่องนะฮะ
<coughs> เหรอ
เล่นมิติมืดตอนวิกเล่นคุณแม่เพื่อนรักเล่นหน้ากากแก้วเล่นอะไรเงี้ยแล้วตอนอยู่แกรมมี่เนี่ยผมก็ได้เล่นละครบ้าง
อืมเล่นเรื่องอะไรฮะ
เล่นละครเรื่องเพื่อน เพื่อนที่มีเจสันยังเลียวพุทธ
เพื่อนช่องเจ็ดเหรอ
เพื่อนช่องห้าครับ
เพื่อนช่องห้า
ของ Exact ฮะ
อืมอืมอืม
มีเลียวพุทธมีเจสันยังมีกัปตัน
อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เล่นละครฮัลโหลวันหยุด
อืม
หลังๆมาเนี่ยกันตนาก็เริ่ม โทรมาชวนบ้างแล้ว
อืม
ผมก็ ยังเคลียร์คิวไม่ได้เลย
อืมโอ้โหนะ
ก็มีเรื่องการแสดงก็ชอบนะ
แม่ ชอบชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
หนังอะหนังเล่นไหม
หนังก็เล่น รับเชิญนิดหน่อย
อืมอืม
เล่นเรื่องถอดรหัสวิญญาณ แล้วก็เรื่อง
จี ที เอส เหรอคะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่จี ที เอส นี่เล่นซักซิด
อ๋อ
แวบๆฉากหนึ่ง
เออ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 
เล่นกับโจ๊กโซคูนี่แหละ
อ๋อโอ้โหนะทำเป็นเล่นไปมากความสามารถนะพ่อหนุ่มคนเนี้ยเนี่ยเออสรุปแล้วตอนนี้ณปัจจุบันก็ยังคงอยู่เอ่อใน ในการทำงานของแกรมมี่ที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
และอยู่ในนามของบริษัทอะไรฮะหรือ
ก็เหมือนกับว่าเป็นตอนนี้เป็นอิสระนะฮะเป็นอิสระแต่ว่าผมเซ็น
อืมอืม ดูศิลปิน
ผมเซ็นสัญญาร่วมกับโซคู
อ๋อ
เหมือนเหมือนเป็นสมาชิกของวงโซคู
อ
ก็คือดูแลเขาเต็มตัวเหมือนกับดูแลทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตประจำวันรายได้
ื ม อืม
เหมือนเป็น manage management นะฮะ
โอเคเป็น management ให้กับ artist อย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
อืมแล้วแล้วแล้วเอ่อปัจจุบันคุณก็ยังคงคิดโปรเจกต์ใหม่ๆให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งศิลปินแกรมมี่
ใช่ ก็สมมติว่าอย่างผู้ใหญ่เนี่ย เราก็จะถามผู้ใหญ่ว่าเขาต้องการศิลปินยังไงบ้างปีนี้เราก็จะพยายามหาให้
อืม อ๋อยังคงคัดเลือกอยู่ด้วย
ก็ก็คัดเลือกแล้วไปนำไปนำเสนออะไรเงี้ย้
โอ ก็แสดงว่าอ่ายังคงเอ่อทำหน้าที่เบื้องหลังอยู่ในขณะเดียวกันเบื้องหน้าก็กำลังจะออกอัลบั้ม
ใช่ ออกเป็นซิงเกิล
เออออกเป็นซิงเกิลให้กับไอเฟล
ให้กับไอเฟลแล้วก็ของตัวเองด้วย
ค่ะ อ่า
ครับ
โอ้ก็ยังงานยุ่งอยู่นะ
ก็ยุ่งเหมือนกัน
อ๋อแล้วคุณจะมีเวลาทาลกทาเล็บย้อมผมย้อมผมแต่งตรงแต่งตัวแต่งหน้าเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิบางทีต้องอยู่ในรถ
เฮ้ยเวลาไปทำงานไปอย่างนี้มะ
เป็นอย่างนี้ครับ
เวลาเข้าตึกแกรมมี่ก็เป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้ครับ
เหรอ
ก็เดินเข้าไปเขา
เขียนของเขียนคิ้วอะไรเนี่ย
เขาก็ชินแล้วอืม
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาคุยที่มาแล้วล่ะเนี่ยว่าเป็นที่มาอย่างไงแล้ววันว่างทำอะไรบ้างสะสมอะไรบ้างดูสิเนี่ยโอ้ดูนี่ดิฉันจะเอายาทาเล็บมาให้เขาเลยเนี่ยเพิ่งซื้อมาแล้วเนี่ยเออคราวหน้าคราวหน้าสีอื่นใช้ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อเหรอใช้สีดำ
ดำอย่างเดียวใช่
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อเรื่องของวันว่างแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ